เรียกได้ว่าเป็นเจ้าแม่เลขเด็ดของวงการบันเทิงอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้สำหรับนักร้องสาวลูกทุ่งชื่อดัง ฮาย อาภาพร นครสวรรค์ที่หลายๆคนนั้นรู้จักกันเป็นอย่างดีซึ่งก่อนถึงวันหวยออกทีไรเจ้าตัวมักจะนำเลขเด็ดเลขดังมาแบ่งปันและนำมาฝากแฟนๆอยู่เสมออย่างรอบนี้ก็เช่นเดียวกันบอกเลยอัดแน่นถูกใจคอหวยแน่นอนมาแล้วจ้าเลขธูปที่หลายคนรอคอย ฮาย อาภาพร จุดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว2ชุดด้วยกันหลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ได้ทยอยให้แนวทางเลขเด็ดมาอยู่เรื่อยๆตั้งแต่วันเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรปริญญาโทมหาบัณฑิตรวมไปถึงเลขเด็ดที่ได้จากการพาครอบครัวเดินสายทำบุญล่าสุดนักร้องดัง ฮาย อาภาพรก็ได้ทำการจุดเลขธูปเพื่อเป็นการแบ่งปันอีกหนึ่งแนวทางให้กับแฟนคลับ ซึ่งหลังจากที่เลขธูปปรากฏขึ้นทั้งสองชุดนั้นก็ต้องตะลึงไปตามๆกันเพราะธูปหนึ่งชุดที่ปรากฏเลขออกมานั้นดันตรงกับเลขเซียมซีที่สาวฮายและคุณแม่ได้ไปเสี่ยงโชคหยิบมาจากวันที่เดินทางไปสักการะพระที่สร้างจากภูเขานะจังหวัดสุพรรณบุรีงานนี้ใครที่เห็นต่างก็ต้องรีบออกไปหาซื้อลอตเตอรี่เลขท้าย3ตัวตรงให้ทันก่อนถึงเวลาประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยวันที่16กันยายน66เลขธูป121 124 673เลขเซียมซี121เลข2ตัว12 11 14 24 67 73 63เลข3ตัว121 124 673